สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Police Talk ค่ะวันนี้อยู่กับแนนนะคะพิมรดาธิติกรธนานุรักษ์ค่ะเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะในช่วงเวลา 10:30 นถึงเวลา 11 โมงค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถรับชมสดได้พร้อมกันผ่าน www.policetv.tv นะคะหรือว่าผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียมค่ะ PSI ช่อง 203 หรือแม้แต่ใครใช้AIS นะคะก็สามารถที่จะรับชมผ่าน AIS Play ก็ได้นะคะโอ้โหง่ายมากๆเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็รับชมรายการของเราได้นั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพูดเท้าความกันไปหน่อยนึงละกันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีพาคุณผู้ชมเนี่ยมาที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้วก็พามาพบกับอาจารย์นะคะที่ฝึกสอนนักเรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะแล้วก็เราก็ได้รับรู้กันไปถึงเรื่องของการฝึกสอนนะคะของคณะตำรวจศาสตร์ว่ามีการฝึกสอนนักเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจอย่างไรนะคะแล้วก็ทีนี้ค่ะมีเรื่องของการพัฒนานะคะในเรื่องของรูปแบบห้องสอบสวนเด็กและเยาวชน ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งอาจารย์นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนานะคะในเรื่องของห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนซึ่งวันนี้ค่ะเรายังคงอยู่นะคะกับพันตำรวจโทวิชิตอาสากิจค่ะตำแหน่งอาจารย์สบ2คณะตำรวจศาสตร์นะคะซึ่งนั่งอยู่ในรายการกับแนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เกาคะ
ครับ สวัสดีครับ
เจอกันอีกหนึ่งรอบสำหรับในวันนี้ค่ะจะคุยกันถึงเรื่องของการพัฒนารูปแบบห้องสอบสวนเด็กแล้วก็เยาวชนซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องของการสอบสวนเด็กและเยาวชนเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยที่อาจารย์ ได้บอกไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็คือว่านักเรียนที่จบปี 4 จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ยจะต้องไปเริ่มต้นนะคะเป็นพนักงานสอบสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรู้ในส่วนของเรื่องราวของการสอบสวนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวและหนึ่งในนั้นนะคะที่เป็นเรื่องยากจริงๆเนี่ยก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเด็กและก็เยาวชนเพราะว่าในเรื่องของกฎหมายค่ะคุณผู้ชมมันก็มีการกำหนดในเรื่องของการสอบสวนนะคะที่เกี่ยวกับเด็กที่แล้วก็เยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปีเอาไว้ทีนี้เดี๋ยวแนนถามอาจารย์ก่อนนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นในการพัฒนาห้องสอบสวนเด็กเนี่ยคือมันเริ่มต้นมาจากไหนคะ
สืบเนื่องมาก่อนหน้านี้นะฮะเมื่อปี 2562 นะครับทางทีมคณะผู้วิจัยนะครับของโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้รับทุนนะครับได้รับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับเพื่อมาพัฒนาเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
ห้องสอบสวนเด็กว่ามันมีควรมีลักษณะแบบไหนอย่างไร นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็ทีมงานของคณะวิจัยนะครับก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องจากงานวิจัยตัวนี้นะฮะว่าควรที่จะมีแบบไหนลักษณะแบบไหนอย่างไรสีแบบไหนอย่างไรหรือ
ค่ะ อ่า
ห้องการจัดให้มันเป็นสัดส่วนแบบไหนอย่างไรก็ได้ดำเนินการขอ งบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดนะครับเกี่ยวกับองค์ความรู้เกี่ยวกับห้องสอบสวนเด็กเนี่ยว่าควรจะมีลักษณะแบบไหนอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าสุดท้ายเนี่ยจริงๆเราจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับ
อืม
สถานีตำรวจ ของแต่ละที่
ค่ะ
ให้มีลักษณะแบบไหนอย่างไรได้นะครับเมื่อดำเนินการในส่วนนี้เรียบร้อยเนี่ยของงบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการ
อืม
พัฒนานะครับโดยมีการ
ค่ะ
observe ทุกที่เลยว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบไหนอย่างไรมันไป
ค่ะ อา
มันมีแต่ละโรงพักเนี่ยมีห้องสอบสวนเด็กจัดไว้ไหมซึ่งก็นำเรียนว่าทุกที่มีห้องสอบสวนเด็กหมดนะครับทุกที่มีห้องสอบสวนเด็กหมดแล้วก็เป็นไปตาม
ค่ะ ค่ะ
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วยในส่วนนี้ว่า มีการแบ่งชัดเจนนะครับแต่ว่าในลักษณะของการวิจัยของเราเนี่ย ในลักษณะของว่ามันเหมาะสมเนี่ยมันควรที่จะเป็นแบบไหนอย่างไรก็เริ่มตั้งแต่
อืม
observe นะฮะดูในเกี่ยวกับศึกษาเอกสารราชการแล้วก็พัฒนาออกมาเป็นคู่มือนะครับว่า24
ค่ะ ค่ะ
อย่างนะครับที่ควร ดำเนินการเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
หลังจากนั้นนะครับเมื่อพัฒนาเป็นคู่มือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อที่ผ่านมาก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเผยแพร่คู่มือนะครับคู่มือตัวเนี้ยว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับโรงพักของเราเนี่ยเราจะทำแบบไหนอย่างไร
อืม ค่ะ
และส่วนหนึ่งที่สำคัญอันนี้เป็นไฮไลท์หน่อยเพราะว่า ทางทีมวิจัยเนี่ยก็ได้ดำเนินการ
ค่ะ
พัฒนาห้องสอบสวนเด็กเลยนะครับที่สำนักงานอัยการจังหวัดนครปฐมให้เป็นออกมาเป็นรูปแบบ
อืม ค่ะ อา
นำเรียนอุณแนนว่า10 ปากว่ามันไม่เท่าตาเห็นเนาะ
อืม
และ10ตาเห็นมันไม่เท่ามือคำเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องสอบสวนเด็ก
อา
ที่เป็นต้นแบบเนี่ยที่เหมาะสมในประเทศไทยควรเป็นแบบไหนอย่างไรเราก็ได้ดำเนินการไปรีโนเวทห้องสอบสวนตัวนี้นะครับให้มี
ค่ะ อา
ลักษณะที่พึงประสงค์ทั้งหมด14 รายการที่
ค่ะ
อยู่ในงานวิจัยของเรานะครับแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาเป็นการพัฒนาคู่มือแล้วก็มีการเผยแพร่ในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ อืมคุณผู้ชมลองนึกดูนะคะว่าเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยเวลาเราเลี้ยงลูกคือเด็กคำว่าเด็กเนี่ยก็คือตั้งแต่เล็กๆเลยจนถึงถ้าเข้ามาสู่ในกระบวนการของกฎหมายเนี่ยคืออายุไม่เกิน10 18 ปีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านก็จะชอบอะไรที่ มันอยู่ใน ลักษณะที่ว่ามันเป็นการรีแลกซ์หรือว่าผ่อนคลายเพราะฉะนั้นพอเวลานำเด็กเข้าสู่กระบวนการในการสอบสวนมันจะต้องมีเรื่องของ วิธีการในการพูดคุยรวมถึงบรรยากาศต่างๆเนี่ยแหละค่ะมันก็เลย เป็นการนำมาซึ่งการพัฒนาในรูปแบบของห้องสอบสวนเด็กที่ให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับถูก
หมายถึงว่าการริเริ่มทำตรงนี้เนี่ยมันยากไหมคะ
ถามว่ายากไหมผมมองว่าไม่ยากนะครับในการรีโนเวทแต่ว่า
ค่ะ
พอศึกษานะครับ ยึดไอเดียขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะครับสิ่งที่ยากอย่างหนึ่งคือเฮ้ยเราจะทำยังไง
อืม
ให้คนปฏิบัติเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยมันควรที่จะมีและมันควรที่มีลักษณะแบบไหนอย่างไรนี่คือสิ่งที่ยากแต่นำเรียนไปก่อนหน้านี้นะฮะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันไม่ยากเนี่ยเราก็ทำอะไรออกมาให้มันเป็นลักษณะของต้นแบบแล้วเป็นห้องที่สามารถใช้ได้จริงนะครับคนที่เข้าไปใช้ก็รู้สึกที่จริงอย่างเช่นสมมุติว่าในกรณีที่เด็ก3
ค่ะ
ขวบ
อืม
อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแล้วเราต้องไปทำการสอบสวนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญถ้ามีลักษณะของความเป็นทางการมากเกินไปโต๊ะเหลี่ยมมากเกินไปหรือ
อา
ห้องมีลักษณะของความเป็นทางการอย่างเช่นสีขาวมากเกินไปเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะทำให้การได้มาซึ่งข้อมูลหรือว่า ทางคดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลดน้อยลงไปด้วยกลับกันนะฮะกลับกันสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้องนั้นเป็นสีฟ้าลองคิดเล่นๆว่าห้องนั้นเป็นสีฟ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วภายในห้องเนี่ยมันมีเหมือนลักษณะของโซฟา
อืม
นะครับเป็นลักษณะของโซฟาแล้ว โต๊ะที่อยู่ตรงกลางที่จะเป็นโต๊ะวางของนู่นนี่นั่นเป็นลักษณะกลมๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีพื้นนะครับที่เป็นพรม
อา
เด็กสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปนั่งเล่นเล่นไปด้วยตอบคำถามไปด้วย
อืม
การได้มาซึ่งข้อมูลมันจะดีมากกว่ามันจะได้มากกว่า
อืม อืม
นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการใช้ไมค์การอัดเสียงนู่นนี่นั่นสิ่งหนึ่งที่ตามมาคืออะไรฮะโดยส่วนใหญ่ก็จะ
ค่ะ
เป็น กล้องที่ในลักษณะที่เห็นได้เลยเห็นเด่นชัดได้เลยซึ่งถ้าสมมติว่า
อา ค่ะ
ในตัวเด็กเนี่ยก็จะมีความรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย
อืม
เราโดนจับผิดหรือเปล่าเกรงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะเราก็มีการลดนะครับลด
มันเกร็งอะใช่ไหมอา ค่ะ
การมองเห็นในส่วนนั้นของเขาไปเป็นลักษณะของการเอาหาอะไรมาปิดหน่อยนะครับแล้วก็นำเรียนอีกส่วนหนึ่งว่าห้องเนี่ยห้องสอบสวนเด็กที่เหมาะสมในประเทศไทยเนี่ยหลักๆมีอยู่3อย่าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่รวมห้องอเนกประสงค์นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือห้องสอบสวนเด็กที่เราใช้อยู่2ก็คือห้องสังเกตการณ์
ค่ะ อา
นะครับในห้องสอบสวนเด็กเนี่ยจะประกอบด้วยเด็กตัวเด็กเองบุคคลที่ไว้วางใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ อาจจะมีที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ นักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์ที่จะอยู่ในเขาแล้วก็จะเล่นกับเขาโดยการผ่านการสังเกตการณ์จาก
ค่ะ
ทาง พนักงานอัยการและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานะครับอยู่ในห้องสังเกตการณ์ซึ่งน้องๆอยู่ข้างในน้องๆจะไม่เห็นนะ
อื ม ค่ะ ค่ะ อา
ว่ามีคนสังเกตอยู่ซึ่งเราใช้เป็นลักษณะของ กระจกแบบติดสติกเกอร์แล้วก็ see-through หมายความว่าข้างในเนี่ยข้างนอกเนี่ยมองเห็นข้างในแต่ข้างในไม่สามารถมองเห็นได้
อืม อ
นะครับเป็นลักษณะของรูปแบบ
ืม
กระต่ายสัตว์อะไรประมาณนี้ฮะเหมือนสวนสัตว์อะไรประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งอีกส่วนหนึ่งก็คือนาฬิกา
อืม ค่ะ
เนี่ยในงานวิจัยนะครับบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นนาฬิกาอนาล็อก
อา
นะครับกับนาฬิกาดิจิตอลที่เป็นแบบเข็ม
ค่ะ ที่เป็นตัวเลขอาค่ะ
กับ แบบ
แบบตัวเลขอา
ใช่ก็จะมีความรู้สึกแตกต่างกันอีกนะครับความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราเหมือนนับถอยหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นนาฬิกาในลักษณะของเป็นตัวเลขนะครับแต่ถ้านาฬิกาในลักษณะของการเข็มเนี่ยเป็นเข็ม
แตกต่างกัน อา อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ได้รู้สึกถึงว่าเขาจะโดนจับผิด หรือว่ามันจะเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะของห้องตัวนี้เราจะเอา
อ๋อ
เอานาฬิกานะครับไว้ข้างหลังเด็ก
อืมอืมอืม
นะครับหมายความว่าคนที่คุยกับเด็กเนี่ยเขาก็จะมองเห็นแต่เด็กมองไม่เห็น
ค่ะ อื
อะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะพยายามเก็บรายละเอียดเกือบทั้งหมด
ม
หรือแม้กระทั่งกับฝ้าเพดานอะไรลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีลักษณะของการว่าเอ้ยฝ้ามันต่ำเกินไปนะครับก็จะมีความรู้สึกว่ามันแออัดคับแคบ
อา
อะไรประมาณนี้ฮะ หรือว่าถ้าฝ้าที่มันสูงไปหน่อยมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันโหวงเหวงอะไรประมาณนี้ฮะก็จะอยู่ในงานวิจัยในส่วนนี้นะฮะทั้งหมด 24 รายการด้วยกัน
อืม ค่ะ อืมไอ้ที่ยกตัวอย่างมาที่บอกว่าเด็กอายุ3ขวบเนี่ยคือเรื่องจริงแล้วเนี่ยเวลาสอบสวนเนี่ยเคสที่อายุต่ำที่สุดเนี่ยเท่าไรคะ
นะครับ
ใช่เคสนี้เลยไหม 3ขวบเลยไหม
อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่โดยตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยอยู่ใน
อืม
เป็นพนักงานสอบสวนนะครับที่เมืองที่โรงพักเมืองนครปฐมอยู่2 ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เรามาคือผมกำลังสอบสวนเด็ก5ขวบแล้ว ที่ผมเคยเจอดีกว่านะฮะ
ค่ะค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมเอาเขาไม่อยู่อ่ะ
อืม
แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อเราจะอธิบายเกี่ยวกับอวัยวะเพศหรืออะไรยังไงมันก็จะมีข้อติดขัด
อื
ซึ่งนำเรียน
ม
ในส่วนนี้ว่าห้องสอบสวนเด็กที่เอามาเป็นโมเดลในส่วนนี้
ค่ะ
เราจะมีตุ๊กตา2ตัวให้
อื
ซึ่งตุ๊กตา2ตัวนี้ก็เป็นเพศหญิงกับเพศชายซึ่งในเพศหญิงเพศชายนี่ก็
ม ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะก็จะมีอวัยวะเพศนะครับแล้วก็จะมีส่วนของหน้าอกนะครับที่สามารถที่จะให้เขาบอกนะครับว่าเฮ้ยโดนส่วนไหนอะไรยังไง
ค่ะ อาค่ะ อืม
แต่ต้องนำเรียนไปก่อนหน้านั้นว่าส่วนตอน5ขวบที่ผมประสบตอนนั้นก็ยังไม่มี
อื
นะครับยังไม่มีในส่วนนี้จึงเห็นปัญหาในส่วนนี้นะฮะที่อยากจะพัฒนาขึ้นมาว่าเฮ้ย
ม ค่ะ ค่ะ อืม
เราควรมีอะไรที่ มันดีกว่านี้แล้วก็
อืม
ได้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดจากเด็กนะฮะเพื่อที่จะไปประกอบสำนวนคดีต่อไป
อืม แสดงว่าณขณะนั้นตอนที่อาจารย์เป็นพนักงานสอบสวนอยู่คือตำรวจกับสหวิชาชีพคือจะทำงานร่วมกันอยู่ในห้องเดียวกันไม่มีห้องสังเกตการณ์
นะฮะ ครับถูก ใช่ครับใช่ครับในลักษณะอย่างนั้น
แต่ตอนนี้คือแยกนะคุณผู้ชมเหมือนกับห้องแล้วก็แบ่งครึ่งแต่ว่าตัวเด็กจะไม่รู้ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจกับพนักงานอัยการเนี่ยนั่งอยู่ข้างนอกเพราะว่าเขาจะมองไม่เห็นเขาจะมองเห็นแต่ว่าเป็นการ์ตูนรูปสัตว์ต่างๆซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างรีแลกซ์สำหรับเด็กแล้วก็ข้างในนั้นจะมีแต่นักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาแล้วก็เป็นคนที่เด็กเขาไว้วางใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะเข้าไปนั่งแล้วทำให้เด็กรู้สึกอุ่นใจ
ใช่ครับถูกครับ
คือการสอบสวนเด็กเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมเพราะเด็กเนี่ย เข้ามาสู่กระบวนการของกฎหมายเนี่ยเขาอาจจะมาในฐานะแตกต่างกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็เริ่มตั้งแต่ผู้เสียหายพยานนะครับแล้วก็ผู้ต้องหานะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
เท่าที่ได้ทำการสัมภาษณ์ in-depth interview นะฮะ
ค่ะ
กับนักสังคมสงเคราะห์นะฮะที่ท่านดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าท่านเคสที่ประสบเจอเนี่ยมันกลายเป็นเด็ก3ขวบ
อา อืม
ซึ่งบอกตรงๆว่าโหพอถึงเวลาเนี่ยการที่จะโฟกัสกับอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยมันยากมากนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ห้องนี้ก็เลยจะตอบโจทย์ว่าเฮ้ยมันมีความรู้สึกเหมือนห้องนอนของเขาหรือห้องบ้านของเขา
อา
ที่เขาสามารถที่จะให้ข้อมูลที่สามารถที่จะบอกอะไรได้ทั้งหมดนะครับแล้วพรมนะฮะก็โรงเรียนก่อนหน้านี้
ค่ะ
โต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาที่สามารถมองเห็นหน้ากันและสุดท้ายเนี่ยตัวพรมเนี่ยนะครับก็จะมา support ถึงความนุ่มความสบายอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่าเด็ก3
อืม
ขวบเนี่ยนะฮะ เขาลงมาเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
กับนักจิตวิทยานะครับ
ค่ะ
มานั่งเล่นของแล้วก็คุยไปด้วยตอบไปด้วยและกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญที่ได้รับจากทาง
อืม
นักจิตวิทยานะฮะก็คือการใช้ลูกอม
อา
ทอฟฟี่หรือว่าขนมอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยฮะที่สามารถที่จะ
อา
ช่วยให้เขารู้สึกผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นและก็ให้ข้อมูลกับเราได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นพิสูจน์ได้เลยนะคะว่า เรื่องของลูกอมหรือว่าของหวานเนี่ยมันอาจจะทำให้เด็กผ่อนคลาย
ใช่ครับถูก
คือคลายจากความเครียดหรือว่าความวิตกกังวลณขณะนั้น
ใช่ครับถูก
อ๋อไม่น่าสังเกตจากตัวเองเวลาที่เราอ่านหนังสือหรือว่าเราไปเข้าห้องสอบเอออย่างตัวนันเองเนี่ยจะมีทอฟฟี่นะ
อ่า ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
มีทอฟฟี่มีหมากฝรั่งมีลูกอมเข้าไปเคี้ยวขณะที่เรา
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำข้อสอบ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อหรือว่าอ่านหนังสือก็แสดงว่าเรื่องเนี้ยมันอาจจะช่วยผ่อนคลายได้จริงๆนะมัน
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเนาะว่า
ไม่รู้ตัวครับใช่ใช่หรือแม้กระทั่งในกรณีที่
อืม
first impression ของเด็ก
ค่ะค่ะ
สมมุติว่าเขาเข้ามาแล้วมันมีความรู้สึกเป็นทางการมากเกินไปเนี่ย
อา
การที่จะตอบคำถามเนี่ยหรือว่า
ค่ะ
การให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะได้ข้อมูลที่น้อยลง
อา
นะครับแต่เมื่อเราเข้ามาเอ้า
ค่ะ
เข้ามาเป็นห้องลักษณะแบบห้องสอบสวนเด็กที่ได้ทำขึ้นเนี่ย
ที่มันเหมาะสม
ใช่ใช่มันก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลาย
อา ค่ะ
แล้วเมื่อผ่อนคลายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ให้ข้อมูลมากที่สุดประกอบกับลูกอมหรือว่าทอฟฟี่ที่นำมาให้เพิ่มเติมเนี่ยมันก็ทำให้
อืม
ความเครียดของเขาเนี่ยนะครับ ลดน้อยลงเยอะเยอะมากๆนะครับนี่คือในงานวิจัยบอก
ลดลงอืม อืมเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องมีห้องสอบสวนที่เหมาะสมแบบที่มันเป็นต้นแบบแล้วเรียบร้อย
มีแหละครับเรียบร้อยแล้ว
อา เพราะฉะนั้นก็จะต้องได้มีการเริ่มใช้แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับมีการใช้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งก่อนที่เราจะมาดำเนินการอบรมเชิงปฏิบัติการอันนี้ขออนุญาตเข้าไปสู่ของ
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การอบรมนะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะอบรมเนี่ยผมก็ได้ทีมงานวิจัยมองเห็นว่า
ค่ะ
ก็คล้ายๆกับที่ผมบอกนั่นแหละว่ามันก็ไม่เข้ากับมือคำ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปทำก่อนหน้าที่จะอบรม1อาทิตย์1สัปดาห์เพื่อที่จะให้ได้ลองดูนะครับเมื่อเขาได้ลองใช้เขารู้สึกว่าดีแล้วมันตอบโจทย์จริงๆนะครับแล้วเมื่อเราเอามาเผยแพร่ให้กับ
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนักสังคมสงเคราะห์ที่ปรึกษากฎหมายหรือว่า
อืม
บ้านพักเด็ก เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์นะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เราก็มีคู่มือให้ด้วยและในส่วนหนึ่งห้องสอบสวนเด็กเนี่ย
อืม ค่ะ
การอบรมเนี่ยมันควรที่จะไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง
อืม
เมื่อจะมีการปฏิบัติอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ การอบรมเชิงปฏิบัติการในส่วนนี้เนี่ยนะครับเราได้ออกแบบนะครับ การปฏิบัติการให้เขาลองทำในกลุ่มเขาด้วยนะครับ12โรงพักของจังหวัดนครปฐมเราทำออกมาเป็นทั้งหมด4กลุ่มนะครับในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมี กลุ่มที่แยกตามบริบทต่างๆมีห้องสอบสวนอยู่ข้างใน
ค่ะ
ในโรงพักมีห้องสอบสวนแยกออกมาหรือห้องสอบสวนในตรงนี้เอาไปอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
โรงจอดรถได้ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือเราก็เคยทำการวิจัยว่าถึงดาดฟ้าได้ด้วยไหมแต่อันนั้นก็อาจจะเหนือความคาดหมายอะไรอย่างนี้เกินไปนะครับก็อยู่ในเคสที่ว่ามาข้างต้นนะฮะก็เอาแบบแปลนมาลองเลยนะครับลองวัดลองอะไรอย่างนี้ออกมาเลยว่าเฮ้ยมันมีพื้นที่ตารางใช้สอยอยู่เท่าไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คูณด้วย 15,000 บาทซึ่งเป็นราคากลางของการประเมินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะประเมินนะครับทำวาดรูปแล้วก็ออกมาเป็น บัตเจตได้ด้วยว่าจะต้องใช้เท่าไหร่อย่างไร
อ
นะครับแล้วในืการอบรมเชิงปฏิบัติการในส่วนนี้
ม
เราเพิ่มเติมขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือการจัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ
นะครับอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างว่าถ้าสมมุติว่าจะไปสู่การปฏิบัติที่มันเป็นรูปธรรมจริงๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันใช้งบประมาณเท่าไหร่
อืม
และขั้นตอนในการจัดซื้อจัดจ้างกระบวนการในส่วนนี้มันใช้ในงบประมาณเท่าไหร่อย่างไร
อืม
นะครับมีตั้งแต่การรีโนเวท
ค่ะ
นะครับการสร้างขึ้นใหม่การสร้างข้างในและ การสร้างข้างนอกนะครับตัว
อืม
สถานีตำรวจด้วยกันนะครับ
จริงๆแนนมองว่าในเรื่องของห้องสอบสวนเด็กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวสารจากทาง Police TV เนี่ยก็จะทราบว่าอายุของผู้ที่กระทำความผิดหรือแม้แต่อายุของผู้เสียหายเองก็ตามเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่จะลดลงบางทีไม่ถึง18ปีค่ะคุณผู้ชมค่ะบางทีก็อาจจะเกิน18ปีแต่ไม่ถึง20ปีเพราะฉะนั้นในเรื่องของเด็กและเยาวชนเนี่ยเราควรจะต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็แนนถามอาจารย์อีกนิดนึงคำถามนี้คือแนนอยากจะรู้ว่าในเรื่องของเด็กที่อายุต่ำกว่า10ปีกับมากกว่า10ปีขึ้นไปลักษณะที่เขาเข้าไปใช้อยู่ในห้องต้นแบบความรู้สึกหรือว่าการพูดคุยมันแตกต่างกันไหมคะ
หมายถึงว่า อายุช่วงอายุที่มีความต่างใช่ไหมฮะ
ช่วงอายุใช่ค่ะใช่
คือเขาก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายทั้งสองส่วนนั่นแหละฮะแต่ว่าถ้าด้วยงานวิจัยเนี่ยจะบอกเกี่ยวกับว่าถ้าอายุน้อยลงเนี่ย
อา ค่ะ อืม
เขาจะไม่ค่อย ติดกับทางการมากเกินไปโอเคถ้าสมมุติว่าเด็ก18อ่ะ17 18เข้าไป
อืม ค่ะ
ในห้องที่มีความรู้สึกเป็นทางการเขาก็จะไม่มีความรู้สึก แย่อะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเด็กที่อย่างที่ผมนำเรียนก่อนหน้านี้ว่าเป็นเด็ก3ขวบหรือแม้แต่
ค่ะ ค่ะ
กระทั่ง 5ขวบเมื่อเข้าไปเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืมๆค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเขา
อ
อะไรประมาณนี้ฮะก็จะมีความแตกต่างในแต่ละบริบทของอายุนะครับด้วยนะครับ
ืม ค่ะ อืมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนที่นันบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของการดูแลบุตรหลานดูแลเด็กแล้วก็
ประมาณนี้
อยากจะให้พูดถึงวิธีการป้องกันเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเหมือนที่นันบอกไปว่าผู้กระทำความผิดหรือแม้แต่กระทั่งผู้เสียหายเองอายุมันค่อนข้างที่ใช่น้อยลงอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะถึงวิธีการป้องกัน
มันน้อยลง ใช่ครับ ก็เบื้องต้นก็อยากให้ทางผู้ปกครองนะฮะได้ดูแลนะครับดูแลแล้วก็ใส่ใจเกี่ยวกับบุตรหลานนะครับที่ อยู่ในความปกครองของตัวเองนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญเมื่อ เด็กและเยาวชนได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับสิ่งหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนหรือว่าสิทธิเด็กก็ตามเนี่ยฮะที่มันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับการไม่ปฏิบัติตาม กฎหมายหรือว่าสิทธิในส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะนำมาซึ่งการถูกดำเนินคดีเสียเองนะครับก็ฝากในส่วนนี้ไว้เท่านี้ครับ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้รับความรู้นะคะในเรื่องของการพัฒนารูปแบบนะคะของห้องสอบสวนเด็กและก็เยาวชนที่เหมาะสมนะคะซึ่งเป็นการพัฒนามาจากห้องสอบสวนเด็กนะคะที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีจากรูปแบบเก่าซึ่งอาจจะดูเป็นทางการนิดนึงตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาซึ่งมีห้องต้นแบบแล้วนะคะแล้วก็มีการใช้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างสบายตานะนั่นแอบเห็นแล้วและหลังไมค์เคยขออาจารย์ดูนะคะต้องบอกว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างสบายตาซึ่งเด็กเข้าไปเนี่ยรับรองว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะเข้าไปในฐานะพยาน ผู้เสียหายหรือว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยความรู้สึกเขาก็จะไม่ได้ตึงเครียดแล้วก็คนที่เข้าไปพูดคุยกับเด็กเนี่ยก็จะสามารถ ถามได้ด้วยความผ่อนคลายแล้วเด็กก็จะผ่อนคลายไปด้วยนะก็คิดว่าน่าจะเป็นโครงการนะคะที่ดีอีกโครงการหนึ่งที่จะต่อยอดแล้วก็พัฒนาไปสู่หลายๆพื้นที่ด้วยวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะพันตำรวจโทวิชิตอาสากิจค่ะอาจารย์สบ2คณะตำรวจศาสตร์นะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณอาจารย์เกามากนะคะ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะช่วงเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.นะคะทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะคะผ่าน YouTube Channel Police TV UCI Media ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะแนนพร้อมกับอาจารย์แล้วก็ทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่ว่า ก่อนที่แนนจะจากคุณผู้ชมไปในวันนี้นะคะ แนนมีสกู๊ปพิเศษค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอบรมเชิงปฏิบัติการที่เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามกันนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ แนนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการรูปแบบห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนที่ได้มาตรฐานในกระบวนการยุติธรรม เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของโครงการถ่ายทอดองค์ความรู้การพัฒนารูปแบบห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนที่เหมาะสมในประเทศไทย ซึ่งโรงเรียนนายร้อยตำรวจได้รับการสนับสนุนทุนจัดกิจกรรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ โดยที่ผ่านมาสถานีตำรวจหลายแห่งไม่สามารถจัดหาห้องเพื่อจัดทำเป็นห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะได้ ทำให้การสอบสวนยังใช้ห้องทำงานเท่าที่มีอยู่ และยังคงมีลักษณะเหมือนกับการสอบสวนผู้ใหญ่ จึงทำให้เด็กและเยาวชนมีความอึดอัดหรือไม่คุ้นเคยในการให้ปากคำ โดยที่ผ่านมาสถานีตำรวจส่วนใหญ่ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมจะใช้บริการห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนของสำนักงานอัยการจังหวัดนครปฐมจึงทำให้เกิดความยากลำบากแก่เด็กและเยาวชนที่ต้องเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าว
กับผมพันเอกพงษ์สวัสดิ์คำปาเชื้อครับ รองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผม ขอเปิดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการรูปแบบห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนที่ได้มาตรฐาน ในกระบวนการยุติธรรมณวันนี้ ขอบคุณครับ
ดูหากว่าในโรงพักเราจะมีการปรับปรุงตรงไหนได้ไหมนะครับ ตัวเด็กนะครับเป็นสำคัญทั้งสภาพร่างกายก็ดีสภาพจิตใจก็ดีนะครับ โดยการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้มันมีความเหมาะสมจากการที่เด็กเขาจะต้องมา
การทำงานที่เขาอยากจะให้มาสอบสวนคดีที่มีความละเอียดอ่อนนะคะก็คือคดีที่มีเด็กเยาวชนเป็นผู้ต้องหาและคดีที่มีผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงอันนั้นเกิดขึ้นตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันมีเรื่องความแตกต่างแน่นอนนะในเรื่องคดีพวกการสอบสวนเด็กเนี่ยนะคะงั้นถ้าที่อาจารย์ถามว่า มันแตกต่างอย่างไรเขามีกฎหมายนะคะมีกฎหมายกำหนดวิธีการไว้ นะอย่างการสอบสวนเด็กเยาวชนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะเป็นพยานหรือเป็นผู้เสียหายรวมทั้งเป็นผู้ต้องหาด้วยเนี่ยนะคะถ้ามีอายุไม่เกิน18ปีในวันที่ถามปากคำเนี่ยกฎหมายในปวิอาญา133ทวิซึ่งเชื่อว่าพนักงานสอบสวนในห้องเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วเขากำหนดให้มีทีมสหวิชาชีพซึ่งประกอบไปด้วยพนักงานอัยการนักสังคมสงเคราะห์หรือนักจิตวิทยาคนใดคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีบุคคลที่ร้องขอถ้าเป็นผู้ต้องหาก็จะเพิ่ม ที่ปรึกษากฎหมายเข้ามานะ
วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อถ่ายทอดและเผยแพร่องค์ความรู้ห้องสอบสวนเด็กและเยาวชน ที่เหมาะสมในกระบวนการยุติธรรม ให้แก่หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมของเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและเพื่อให้กลุ่มเป้าหมาย สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในการพัฒนารูปแบบห้องสอบสวนเด็กและเยาวชน ให้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่
ก็เป็นงานเกี่ยวกับการเผยแพร่นะครับแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับห้อง
ไม่ได้จำกัดนะครับห้องสอบสวนเด็กเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำขึ้นมาใช้สอบสวนเด็กอย่างเดียว
สอบสวนเด็กนะครับและเยาวชนที่ได้มาตรฐานในกระบวนการยุติธรรม
อาจจะใช้ส่วนหนึ่งเป็นห้องไกล่เกลี่ยด้วยก็ได้เพราะปัจจุบันมันมีพรบไกล่เกลี่ยขึ้นมานะครับ
นะครับใน สังคมไทยซึ่ง
อาจจะจัดเป็นโซนที่
เรามีการนำร่องนะครับมาอยู่ในลักษณะของการเป็นต้นแบบนะครับที่
ใช้อย่างอื่นด้วยก็ได้นะครับแต่
สำนักงานอัยการจังหวัดนครปฐมและมีการเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับพนักงานสอบสวนที
ไม่ต้องให้พนักงานสอบสวนเดือดร้อนความว่า มีเคส่ที่จะต้อง
เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยประมาณ
สอบสวนเด็กและจะต้องโรงพัก มีเคสที่จะต้องสอบที่โรงพัก
คือสืบเนื่องจากเด็กและเยาวชนนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันมี
คือการร้อยเวร ดูแล้วเดือดร้อนร้อยเวรมากเพราะว่าเคสนี้
การกระทำความผิด แล้วก็ก่ออาชญากรรมเพิ่มมากขึ้นพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ย
ยังไงต้องสอบที่โรงพัก หนึ่งมีห้อง
คือเราต้อง
ต้องจัดหาห้องในการสอบ
โฟกัส เด็กว่า ถ้าสมมุติว่าจะมีการสอบสวนสอบปากคำ
สอง ได้ห้องแล้วไม่มีอะไรอีก
ใน การวิจัยเนี่ยเราจะใช้คำว่าการ
อุปกรณ์ ต้องไปหาตะเวนอุปกรณ์และแทนที่ร้อยเวร
สอบปากคำการสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้มากกว่า
จะตั้งทีมสอบปากคำเป็นประเด็นในการพยาน
เพื่อที่จะให้เด็กเนี่ย ให้ข้อมูลกับเราได้ให้มากที่สุดแล้วก็มีความสบายใจมากที่สุดที่จะให้ข้อมูลในส่วนนี้จึงเกิดมาเป็น
และเกี่ยวข้องกับคดี ต้องตะเวนหาห้องต้องหา อุปกรณ์สอบหาอะไรหลายๆอย่างนะครับ
การเผยแพร่ รูปแบบ ห้องสอบสวนเด็กขึ้นมาในวันนี้ครับ
ครับอันนี้ที่จอดรถนะครับ
วันนี้ นอกจากพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องนะครับก็ยังมีที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย
สภที่ พอถึงจุดนี้นะครับ ก็จะอาจจะมีโซนที่จอดรถเอาไว้ให้นะครับโซนอเนกประสงค์อันนี้จะเป็นโซนอเนกประสงค์ที่
แล้วก็ นัก จิตวิทยาและนักสังคมสงเคราะห์ที่เกี่ยวข้อง
ใช้ในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับอันนี้เป็นโซนห้องน้ำเข้าออกเราจะไม่ให้
และก็ลืมไปไม่ได้เลยครับก็คือ พนักงานอัยการนะครับโดยความอนุเคราะห์ของสำนักงานอัยการ
ทางผู้เสียหายหรือพยานกับผู้ต้องหาได้พบเจอกันนะครับ
จังหวัดนครปฐมนะครับที่ท่าน
ห้องน้ำเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าห้องน้ำ
กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ คืออยากเห็นการสอบสวนเด็กที่เป็นรูปแบบแล้วก็มีความเหมาะสมมากที่สุด
แต่ห้องน้ำเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องดูนะครับอาจจะกลอนประตูเนี่ย
โอเค ในบริบทของกฎหมายเนี่ยมันอาจจะยังไม่
อาจจะต้อง ไม่เป็นลักษณะที่ได้เข้าเปิดเข้าไปไม่ได้เพราะบางทีเด็กเกิดมีความเครียดหรือว่าไม่ได้อยากเข้าไปเล่น
ได้ชี้ชัดเด่นชัดว่ามันควรจะเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ว่า ด้วยความเหมาะสมไม่ว่าจะทางในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ย
เด็ก ต้อง
ความเหมาะสมมากที่สุดก็คือมันต้องเป็นอะไรที่มันสบายตามันต้องเป็นอะไรที่
อาจจะมีการทำร้ายตัวเอง ครับก็อาจจะต้องสามารถเข้าช่วยเหลือ
เด็กและเยาวชนที่เขาจะสามารถถ่ายทอด
ห้องสอบปากคำนะครับก็จะมีลักษณะ
รายละเอียดเกี่ยวกับคดีได้ให้ได้มากที่สุดประมาณนี้ครับ
บรรยากาศที่เรื่องแล้วเนี่ยนะครับ
คือก่อนอื่นก็ในส่วนของห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนเนี่ย
บางทีเขายังเข้าใจเราเร็วนะครับแต่ถ้าเราไปเจอเด็ก
ถ้าไม่ได้กระทำความผิดอะไรจริงๆก็ไม่อยากใช้เท่าไหร่
3 ขวบ 4ขวบ 5ขวบหรือเด็ก
แต่ในส่วนของถ้าสมมติว่าเหตุมันเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะเป็น
เขายัง ไม่โตมากนะครับ
ผู้เสียหายพยาน
เราอาจจะต้องให้ มันมีบรรยากาศ
นะครับในคดีอะไรยังไงก็ตามหรือว่าเป็นผู้ต้องหาก็ตามเนี่ยเราก็ควรที่จะให้
ของผู้ที่ลักษณะ ขนาดเราเจอ
สอบสวน
บรรยากาศเราเจอผู้ชายเจอพอมีอาการแอลกอฮอล์เจอคนหนักเจอ
ให้ความสำคัญในส่วนนี้ อยากฝากถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แต่เจอคนโวเวที่เรายังเครียดนะครับ
สำนักงานอัยการหรือว่า กระทรวงความมั่นคง
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะลดความเครียดของเด็ก
นะครับในสิ่งแวดล้อมที่ท่านดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่อยากให้ผลักดันแนวนโยบายในส่วนนี้เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมมากที่สุดครับประมาณนี้
ตัวนะครับถ้ามีการจัดแยกห้องไว้ ก็จะเป็นการดีแต่ถ้าในเรื่องนี้กรณีเราก็อาจจะใช้ห้องส
เราใช้พื้นที่จริงของสถานีตำรวจภูธรบางเลนนะครับ ซึ่งมีพื้นที่บางส่วนที่จะสามารถดัดแปลงนำมาใช้เป็นห้องของสอบสวนเด็กได้นะครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ในแต่ละห้องนะครับ ห้องแรกนะครับ ห้องชี้ตัวจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้นะครับผู้ต้องหาก็ยืนไปนะส่วนห้องสอบเด็กนะครับ เราก็จะเป็นโต๊ะกลมเก้าอี้โซฟานาฬิกากล้องวิดีโอเครื่องอัดเสียง เครื่องเสียงไมโครโฟนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์เขาจะเป็นโต๊ะโซฟาแล้วมีพวก
ครับภายในห้องสอบสวนเด็กและเยาวชนนะครับของ สำนักงานอัยการจังหวัดนครปฐมที่เราไปทำการปรับปรุงมานะครับภายในห้องเนี่ยนอกจากจะมีของเล่นนะครับส่วนหนึ่งเราจะมีเป็นตุ๊กตานะครับตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงประกอบกันนะครับซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีอวัยวะเพศซึ่ง ง่ายและสะดวกสำหรับพนักงานสอบสวนหรือสำหรับนักจิตวิทยาในการ คุยกับเด็กและเยาวชนเพื่อที่จะให้ข้อมูลในส่วนนี้ด้วยนะครับ
ห้องสอบสวนเด็กนะครับ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติงานจริง เป็นผู้ใช้จริงนะครับ สิ่งที่ผมดำเนินโครงการมานะครับ ผมอยากให้เกิดประโยชน์กับตัวผู้ปฏิบัติให้มากที่สุด